สวัสดีวันศุกร์ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันสำคัญที่รู้จัก แต่วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องวันลอยกระทงค่ะ ก่อนอื่นคุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
หนูแฮปปี้มีปัญหา ตอนลอยกระทง
แม่คะ แม่ทำอะไรอยู่หรอคะ
แม่กำลังทำกระทงอยู่จ้ะลูก เย็นนี้เราจะได้ไปลอยกระทงกันจ้า
ทำไมเราต้องไปลอยกระทงกันด้วยล่ะคะ
ประเพณีการลอยกระทงเป็นเหมือนการแสดงการขอบคุณน้ำจ้ะลูก มนุษย์เราดำรงอยู่ได้เพราะน้ำ เราต้องรำลึกว่าต้องใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ไม่ใช้ทิ้งขว้าง และไม่ทำให้น้ำสกปรก เป็นการแสดงการขอบคุณน้ำในฐานะที่เป็นผู้ให้ชีวิตเรา ให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้จ้ะลูก
แล้วทำไมแม่ถึงใช้ต้นกล้วยมาทำเป็นกระทงล่ะคะ
ต้นกล้วยเป็นวัสดุธรรมชาติจ้ะลูก สามารถย่อยสลายได้ ทั้งต้นกล้วยและส่วนต่างๆของต้นกล้วย ก็สามารถย่อยสลายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจ้ะ ถ้าเราเลือกใช้วัสดุอื่นๆที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ มันก็จะกลายเป็นขยะ เป็นการทำลายแม่น้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ต่างๆได้ด้วยจ้ะ ยกตัวอย่างเช่น พวกปลาในน้ำ พวกนก พวกสัตว์ต่างๆที่คอยหาอาหารมาดำรงชีวิต ถ้าพวกมันกินขยะพวกนี้เข้าไป อาจทำให้พวกมันต้องตายได้เลยนะจ๊ะลูก
โห น่าสงสารจังเลยค่ะแม่
ใช่แล้วจ้า
หนูขอลองทำกระทงด้วยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ มาจ้ะ เดี๋ยวแม่สอนทำนะ
ค่ะแม่
ค่ะ เรามารู้จักวันลอยกระทงกันค่ะ วันลอยกระทงถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 มักจะอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายนของทุกปีค่ะ ประเพณีลอยกระทงนี้จัดขึ้นเพื่อขอขมาพระแม่คงคา เพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้อาศัยน้ำกิน น้ำใช้ ตลอดจนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำค่ะ เอ๊ะ เด็กๆอยากทราบกันไหมคะว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ครูนีมีคำตอบให้ค่ะ วันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ค่ะ เหลืออีกไม่กี่เดือนใช่ไหมคะ ค่ะ และเวลาเราไปลอยกระทง เราควรใช้กระทงใบตอง กระทงขนมปัง หรือกระทงที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ เพราะจะไม่ทำให้แม่น้ำเน่าเสีย และยังเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแม่น้ำได้ด้วยค่ะ เช่น ปลา เต่า เป็นต้นค่ะ และเด็กๆอย่าลืมนะคะ เราไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ทำให้แม่น้ำเน่าเหม็น ถ้าเราไม่มีน้ำกิน น้ำใช้ เราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ